สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับขวัญพาทัวร์นะคะ วันนี้ขวัญจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือข้ามฟากอำเภอปากพนังนะคะ นี่คือบรรยากาศแม่น้ำปากพนังค่ะ ทิวทัศน์โดยรอบจะเป็นตึกส่วนใหญ่ค่ะ ถึงแล้วนะคะกับตลาดร้อยปีของปากพนัง นี่คือบรรยากาศโดยรอบของตลาดร้อยปีนะคะ ซึ่งมีแม่ค้ามากมายเลยค่ะ สินค้าที่ขายนะคะก็จะเป็นอาหารทะเลค่ะ มีทั้งแบบสดและแปรรูปค่ะ ซึ่งแปรรูปก็จะเป็นการตากแห้งค่ะ ซึ่งอาหารทะเลที่ได้มานั้น ก็จะได้มาจากการออกทะเลของชาวบ้านค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าสดแน่นอน ถ้าใครไม่ได้ไปลองถือว่าพลาดนะคะ แม่ค้าก็ใจดีเป็นกันเองค่ะ นี่คือการแปรรูปอาหารของชาวบ้านค่ะ ที่ตลาดขายขนมลาด้วยนะคะ เป็นขนมขึ้นชื่อของอำเภอปากพนังด้วยค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวตลาดร้อยปีกันเยอะๆนะคะ
Check over me, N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 .